ครับ สวัสดีแฟนคลับแฟนช่อง ทางช่องเจ๊เอี้ยงชาแนลและกะแหล่พารวย 15 ครับพี่น้องเอฟซีทุกท่าน มื้อนี้นำพาแฟนคลับแฟนช่องตามตัวเลขแนวทางปู่บุญมี หลังจากชุดสองตัวล็อกขามเศียร งวดที่ผ่านมา มาเต็มครับพี่น้องเอฟซีทุกท่าน สี่คู่แข่งๆ พี่น้องเอฟซีที่หลวงปู่เพิ่นให้มา ก็คือชุดสองตัวจะมีแค่สี่คู่ นี่ครับพี่น้องเอฟซีทุกท่าน งวดที่ผ่านมาครับพี่น้อง เข้า 71 17 แล้วก็เลขน้ำมนต์ วันนี้ตามตัวเลขแนวทางหลวงปู่คือเก่าแหละครับพี่น้องเอฟซีทุกท่าน ว่ารูปแบบแนวทางหลวงปู่จะออกมารูปแบบใด แฟนคลับแฟนช่อง อย่าลืมฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ เป็นกำลังใจให้ทั้งทีมงานกับปู่บุญมีนำเลยครับพี่น้องเอฟซีทุกท่าน ศาลาเพิ่นก็บ่ทันแล้วพี่น้องเอฟซีทุกท่าน ยังเหลือข้าง เดี๋ยวพาไปเบิ่งพี่น้อง เฮ้ย ศาลาเพิ่นพี่น้อง ยังเหลือทั้งข้าง ส่วนข้างเทิงแล้วแล้วพี่น้องเอฟซี เหลือแอ้มข้าง แต่ยังขาดปัจจุปัจจัยหลายสิ่งหลายอย่างอยู่ครับพี่น้องเอฟซีทุกท่าน เพิ่นจะปล่อยแนวทางออกมาเรื่อยๆ อยู่ วันนี้วันที่ 16 พฤษภาคม 2567 ขอไปกราบนมัสการหลวงปู่เพิ่นครับ นมัสการหลวงปู่ครับพี่น้องครับ
เจริญพร เจริญพร
โอ้ มาเต็มครับพี่น้อง งวดที่ผ่านมา
พร บางทีเฮงๆ มันๆ จุดที่เนาะ
โอ้ งวดที่ผ่านมา
งวดที่ผ่านมา ทั้งล็อกขามเศียรกับเลขน้ำมนต์เนาะ
ครับ
ส่วนเงินล้านนั่น ปู่เอาโตมันออก บ่ลงให้ ตัดโตออก
ตัดตัวออก
โตมันถืกบ่ลง ตัด <laughs> ตัวมันถืก งวดนี้ปู่เอาลงให้เบิดเลย
โอ้ งวดนี้ลงเบิดเลย
ลงเบิดเลย บ่ตัดออก
ตัดตัวมันถืกซ้ำบ่ปู่
ตัดตัวมันถืก
โอ้ งวดบางหันตัดตัวมันถืกเลยสิครับ
ก็ซั่นก็เข้าเทิงน้ำมนต์ เข้าเทิงเลขล็อกเงินล้าน เทิงขามเศียรหั่น
แสดงว่างวดบางหันเข้าเบิดทุกชุด
เข้าเป็นชุดเลย งวดบางหันเทิงบนเทิงล่าง
ครับ
ได้ แต่มันลงให้ก็สิเฮตึมแล้ว ดังหลายสถานีอยู่
โอ้ นี่ล่ะจะไล่เรื่องถิ่ม
อย่าไล่ลืมถิ่ม
ผักกระโดนต้นเก่าปู่
กระเดาต้นเก่า
โอ้
ว่าสิกินลาบก้อยยังสิได้อ่าวหาเด้ ว่า
อาจจะกินลาบก้อยจะได้อ่าวหาปู่เด้อพี่น้อง
ไปเก็บผักกระเดาต้นเก่า ผู้ใดก็ง้อเข้ามาหลายแล้วเด้
งวดบางหันเนี่ย
งวดบางหัน
สี่คู่เนาะปู่เนาะ
สี่คู่ งวดนี้ก็ลงให้สามคู่ บางหันสี่คู่ แต่ว่าเอามาฝากไว้คู่หนึ่ง
ครับ
มันก็เลยบ่แม่นซะ มันก็มีสามคู่คือเก่านั่นล่ะ
ครับ วันนี้ก็ล็อกขามเศียร
ล็อกขามเศียร ลงให้
ล็อกขามเศียร เดี๋ยวพี่น้องเด้อ ผมลอกนำปู่แป๊บหนึ่ง 16 16
ขามเศียร
สูตรเดินดีเดินดีแล้วปู่นะสูตรนี้เนาะ
เดินดีเดินตลอด บ่มีพลาด บ่มีหลุด บ่มีก่อน บ่มีต่ำต่อ <laughs> เข้าตลอด
ครับ ข้างบน
คล่องแคล่วมาง่าย
ข้างบนจะเป็น 703 บ่ปู่
703 แล้วก็
703
814
ข้างซ้ายเนี่ย 8 เอ้ย ข้างขวา 814
ข้างซ้ายก็
5296
5296 5296 มันจับคู่
จับคู่ โอ้ สามคู่แข็งๆ เลยพี่น้อง
เอาสามคู่แข็งๆ เลยล่ะ งวดก่อนลงสี่คู่
ครับ
เอามา เอา คิดว่า 64 มันสิมาเนาะ มันมาแฮง ก็เลยเอามาฝากไว้
ครับ
มันบ่แม่น
สามคู่แข็งๆ พี่น้อง
สามคู่
080 159 195
95 4297 นี่ก็เบอร์โชคเบอร์หมานคือกัน
297 โอ้ย ออกดูๆ นะปู่ตัวนี้เนาะ
ออกดูบ่โดนก็ 9779 97 นั่น
เลขวิ่ง วิ่ง
วิ่งก็ 7
วิ่ง 7
03
วิ่ง 0 และ 3 พี่น้องเอฟซีทุกท่านสายวิ่ง อันนี้ล็อกข้ามเศียร
เดี๋ยวกันเด้อ ท่านว่างเสีย
ล็อกข้ามเศียรวันนี้มีสามคู่พี่น้องเอฟซีทุกท่าน สามคู่แข็งๆ หลวงปู่ฟันมาให้ หมด หย่อเขา หย่อเขา เหลือบ่หลาย ส่วนเบอร์ข้างล่างนี่เป็นเบอร์โทรหลวงปู่ครับพี่น้องเอฟซีท่านใดจะร่วมบุญสร้างศาลานำเพิ่นก็โทรหาหลวงปู่เพิ่นได้เลยพี่น้องเอฟซีทุกท่าน 0801954297 หรือว่าพี่น้องจะโทรสอบถามแล้วจะแอดบ่ได้มาก็โทรสอบถามปู่เพิ่นได้ครับพี่น้องเอฟซีเนาะ รูปแบบแนวทางของหลวงปู่เพิ่น งวดที่ผ่านมา 7117 เข้าเบิดทุกสูตร ตัดก็ตัดถืกโต พะโล้ตัดถืกโตออกปู่แล้วว่าพี่น้อง
ตัวมันออก ตัวมันถืกออกจ้อย
วันนี้สามคู่
วันนี้สามคู่
ครับ จะมีเลขน้ำมนต์บ่ปู่ เลขไหน
เลขน้ำมนต์รอก่อน
เลขน้ำมนต์รอก่อน
วันอาทิตย์ วันอาทิตย์จังสิได้เฮ็ดเลขน้ำมนต์
แสดงว่ามื้อนี้ปล่อยแต่ล็อกข้ามเศียรไปซะก่อน
ปล่อยแต่ล็อกข้ามเศียรกับเอาเงินล้าน
ล็อกเงินล้าน
ล็อกเงินล้าน ล็อกเงินล้านลง วันนี้ลงให้เต็มสูตรเลย ล็อกเงินล้าน
ล็อกเงินล้าน
บนล่าง บนก็มี 490 495
ชุดบน บน บน
บนล่าง
บนล่างนะปู่เนาะ
บนล่าง แล้วก็ 706
4
601
9 0 495
495
760
706
706 โอ้โห
706 แล้วก็ 601
601 อันนี้เป็นชุดสามตัว
615 615
615
ลงเต็มสูตรเลย จับสองตัว สองตัวก็มี 62 63
62 63
7
72
72 73
72 73 นี่พี่น้องเอฟซี ล็อกเงินล้าน
วงกลมไว้
วงกลมตัวใดปู่
490
490 495
ตัวกัน 706
7 ตัวนี้ตัวกันพี่น้อง
ตัวกัน
ส่วนสองตัวก็สิอยู่ที่ 62 บ่ปู่
62 73
273 อ่ะ พี่น้องเอฟซีทุกท่าน หาหม่องฟิวบ่ได้งวดนี้พี่น้อง ปู่แล้วหามฟิวแล้ววะ เพราะว่างวดว่าหันตัดเสกตัว
ตัดออก ออกอีหลี ออกอีหลี
ตัดถืกตัวออกพอดีเนาะปู่
ตัดตัวถือออกพอดี มันก็ได้ลง แต่ 15 ให้
ครับ
ส่วน 16 นั่นตัดออก
ปู่มันยังขาดปัจจุปัจจัยพี่น้องเอฟซี เพิ่นสิสร้างศาลา ส่วนเบอร์โทรพี่น้องก็โทรหาเพิ่นสอบถามหลวงปู่เพิ่น 0801954297
ขาดปัจจัยหลายอีหลี
ครับ
ขอโมทนาบุญนำ
เอฟซีเนาะปู่เนาะ
เอฟซี
ผู้มีโชคมีหมานเนาะปู่เนาะ
มีโชคมีหมานก็ซอยปู่ผู้ละ 100 200 ผู้ละหมื่นสองหมื่น
หาแล้วคือ หาแล้วบอกคือพ่อ โอ้ย อยากไปทำบุญไสนอ อยากไปสร้างวัดอยู่ไสนอ ก็คือพ่อหลวงปู่เนาะ
เออ ทั้งโต๊ะปู่นั่งอยู่นี่ก็ยังบ่ทันได้จ่ายเพิ่นเด้นี่
ไอ้ยา <laughs> เอามาถวายไว้ซื่อ
เอาไม้ทำสานี่ไปเฮ็ด เนี่ย ไม้ปู่เลื่อยนี่
ครับ
ปู่ไปจ้างเพิ่นเลื่อยเบิดแล้ว แต่ว่า ครับ เอาไม้ไปเฮ็ดโต๊ะขาสิงกับโต๊ะโซฟา ก็เลยประมาณ 13,000 นี่ล่ะ
อันนี้ขาดปัจจุปัจจัยหลายสิ่งหลายอย่างพี่น้อง
ยังค้างเพิ่นอยู่
ศาลาก็ยัง
บ่ทันได้จ่ายเพิ่นอยู่
ศาลาก็ยังบ่ได้แอ้มข้าง
ยังบ่ทันได้แอ้มข้าง แล้วก็ประกาศข่าวบุญมื้อ วันที่ 22 เนาะ วันที่ 22
บุญวันที่ 22 บ่ปู่
บุญงานสรงธาตุนี่ละ
งานสรงธาตุประจำปี
สรงธาตุประจำปี เฮ็ดมาทุกปี ทุกปี วันที่ 22 พฤษภาคมเนาะ
ครับ
ที่ 22 ตรงกับวันพุธ ขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 เนาะ
อ่ะ เดี๋ยวแอดจะให้เบอร์โทรพี่น้องเอฟซีทุกท่านโทรสอบถามหลวงปู่เรื่องอันผู้ใดสิเป็นโรงทาน โรงถอกโรงทานนะปู่เนาะ
มีโรงถอกโรงทานมาก็ได้ เริ่มงานกันตั้งแต่ 5 โมงเช้าไปหาบ่ายพุ้นล่ะ
ครับ งานสรงธาตุประจำปีพี่น้อง
บ่าย 1 บ่าย 2 บ่าย 3 พุ้นล่ะ ประมาณนี้ล่ะ
อ่ะ กิจกรรมลาปู่ครับพี่น้องครับ สาธุคร
สำหรับ คลิปนี้ก็อายุ วรรณะ สุขะ พลัง โชคๆ มั่นๆ เฮงๆ หายเจ็บหายจน สำบายดีเบิดเบิดเลย
สาธุพี่น้อง อ่ะ ไปเบิ่งตัวเลขหลวงปู่ครับพี่น้องครับ แล้วก็เดี๋ยวให้เบอร์โทรพี่น้องเอฟซีโทรสอบถามหลวงปู่เพิ่นครับ นี่เป็นรูปแบบแนวทางปู่บุญมีครับ สูตรนี้เดินดีบ่มีตกครับพี่น้องเอฟซีทุกท่าน เดินดีมาตลอด ก็คือสูตรนี้ สูตรล็อกขามเศียร แต่ว่าน่าระวังอีกสูตรหนึ่ง ถ้าแตกก็แตกสามตัวเลยครับพี่น้องเอฟซีทุกท่าน ล็อกเงินล้านนี่ พี่น้องเอฟซี ถ้าแตกก็คือแตกสามตัว พี่น้อง ล็อกสูตรล็อกเงินล้านเพิ่น แต่ว่าที่เขาที่งวดที่ผ่านมาก็คือสูตรนี้ พี่น้องเอฟซี สูตรความล็อกขามเศียร ล็อกเงิน แล้วก็เลขขันน้ำมนต์หลวงปู่เพิ่นก็เข้างวดที่ผ่านมา แต่ว่างวดนี้พี่น้องเอฟซีทุกท่าน ปู่เพิ่นให้มาคล้ายๆ คลึงๆ กัน ล็อกข้ามเศียรจะอยู่ที่ 56 56 เดี๋ยวได้พี่น้องเห็นนำบ่ กล้องนี่บ่เห็นพี่น้อง แป๊บนึง เอาทีละกล้อง อ่ะ ตัวนี้ซะก่อนพี่น้อง นี่ล็อกข้ามเศียรครับพี่น้อง 56 59 52 ครับพี่น้อง อันนี้เป็นล็อกข้ามเศียรของหลวงปู่ สูตรที่เดินดีที่สุดในตอนนี้ครับพี่น้องเอฟซี เดินดีไม่มีตก กระแสมาแรงแซงทางโค้ง ส่วนเบอร์โทรครับพี่น้องเอฟซีทุกท่าน ท่านใดจะสอบถามหลวงปู่เพิ่นว่างานสรงธาตุไปจังใดมาจังใด ให้พี่น้องเอฟซีทุกท่านโทรไปที่ 0801954297 เบอร์นี้ก็บ่ธรรมดาเด้อพี่น้อง แตกดูๆ เบอร์เลขเบอร์โทรเพิ่นเนี่ย อ่ะ พี่น้องเอฟซีฝากไว้เป็นแนวทางครับพี่น้องของปู่บุญมี โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับ แนวทางกำลังเดินกลับมาเดินดีครับพี่น้องเอฟซีทุกท่าน โชคดีมีชัย เจอกันใหม่คลิปหน้า คือหลวงปู่เพิ่นเว้าแล้วพี่น้อง อย่าสิไล่ลืมถิ่มผักกระโดนต้นเก่า ปฏิกินลาบปฏิโอหาผักกระโดนเด้อพี่น้อง ผักกระเดาเด้อพี่น้อง ผักกระเดาต้นเก่าซั่นดอก เอา โชคดีมีชัยครับพี่น้อง เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้แอดลาลง สวัสดีครับ